โว้วพื้นผิวโลกสั่นสะเทือน รอยแตกยาวทำให้พื้นดินเปิดออก สายธารลาวาไหลลงมาตามทางลาดอย่างรวดเร็ว เสียงอื้ออึงดังไปทั่ว ก้อนหินและเศษซากอื่นๆลอยขึ้นสูง เมฆแก๊สภูเขาไฟและเถ้าถ่านปกคลุมท้องฟ้า นี่ไม่ใช่พล็อตหนังภัยพิบัติระดับบล็อกบัสเตอร์ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อภูเขาไฟยักษ์ระเบิด แต่นี่อาจไม่ใช่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เมื่อภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างภูเขาไฟเมานาโลอาตัดสินใจตื่นจากการหลับยาวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นในไม่ช้า แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แผ่นดินไหวเนื่องจากภูเขาไฟเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็กลับไปเป็นปกติ แต่คุณไม่มีทางรู้ว่าในที่สุดยักษ์ตัวนี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อไหร่ นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญได้ติดตามกิจกรรมทางธรณีวิทยาบนเกาะที่ใหญ่ที่สุดของฮาวายมาระยะหนึ่งแล้ว เกาะใหญ่ของฮาวายมีภูเขาไฟห้าลูกรวมถึงคีลาเวอาภูเขาไฟที่ระเบิดบ่อยมากที่สุดในโลกและเมานาโลอาภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดภูเขาไฟมหึมานี้กินพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของเกาะและปริมาณลาวาที่คีลาเวอาพ่นออกมาในหนึ่งวันก็ใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นสำหรับเมานาโลอานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในขณะที่น้องเล็กของเมานาโลอาแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่พักหนึ่งพี่ใหญ่กลับหลับไหลมาตั้งแต่การระเบิดครั้งสุดท้ายแต่เมื่อไม่นานมานี้หอสังเกตการภูเขาไฟฮาวายได้บันทึกแผ่นดินไหวขนาดเล็กกว่า สองร้อย ครั้งใต้ภูเขาไฟเมานาโลอา มันน่าจะหมายถึงการไหลของแมกมาที่เพิ่มขึ้นที่นั่น อรุณสวัสดิ์ภูเขาไฟอาจตื่นขึ้นหรืออาจจะไม่ ถ้าจู่ๆภูเขาไฟเมานาโลอาระเบิดขึ้นมา ลาวาจะไหลไปถึงมหาสมุทรและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดเช่นอนุสาวรีย์กัปตันคุกอย่างรวดเร็วมาก ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่ภูเขาไฟระเบิด ลาวาได้ไหลไปไกลถึงชานเมืองฮิโลที่อยู่อีกฟากเกาะ นั่นคือที่ตั้งของมหาวิทยาลัยฮาวาย โชคดีที่ตอนนั้นผู้คนได้รับคำเตือนหลายสัปดาห์ล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติทุกวันนี้ชาวบ้านมีถุงใส่ของพิเศษที่ใส่สิ่งของที่สำคัญรวมถึงเอกสารและเงินด้วย การเตรียมการนี้มีประโยชน์ในกรณีที่ต้องอพยพฉุกเฉิน แม้ว่าการระเบิดของภูเขาไฟเมานาโลอาส่วนใหญ่จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ยอดเขาเท่านั้น แต่ก็มีหลายครั้งที่มันปล่อยลาวาลงสู่มหาสมุทร และคุณไม่มีทางรู้ว่าการระเบิดครั้งต่อไปจะส่งพลังแค่ไหน แล้วภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคือภูเขาอะไร คุณพูดว่ายอดเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะ เมานาโลอาสูงกว่ายอดเขาหิมาลัยอันโด่งดังถึง สามร้อย เมตร จากก้นทะเลไปจนถึงยอดเขา ภูเขาไฟใหญ่มาก จนทำให้แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกยุบตัว เพราะน้ำหนักของมัน นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเมื่อภูเขาไฟสัตว์ประหลาดนี้ระเบิด ปริมาณลาวาที่ออกมาจะเป็นอันตรายถึงชีวิตจากบันทึกประวัติศาสตร์ ภูเขาไฟเมานาโลอาระเบิดเป็นประจำแทบทุก หก ปี และแม้ว่าภูเขาไฟระเบิดครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ก็มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นอีก เอาล่ะจำฉากที่ฉันให้คุณดูในตอนแรกได้ไหมคุณไม่ต้องกังวลมากนะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเมานาโลอาหรอกเรื่องของเรื่องคือภูเขาไฟบนเกาะใหญ่รวมถึงเมานาโลอาไม่ได้รุนแรงนักนั่นเป็นเพราะพวกมันเป็นภูเขาไฟรูปโล่ภูเขาไฟเหล่านี้ได้ชื่อนี้เพราะมันไม่ได้สูงมากและมีลักษณะคล้ายโล่ของนักรบที่วางไว้บนพื้นภูเขาไฟรูปโล่เกิดจากลาวาเหลวปริมาณมากมันไหลไกลกว่าและมีการไหลที่เบาบางกว่าลาวาที่พุ่งออกมาจากกรวยภูเขาไฟสลับชั้นซึ่งมีรูปร่างเหมือนกรวยและสูงอย่างภูเขาไฟกรากะตัวสุดโหดในอินโดนีเซียถ้างั้นหรือฉันควรจะพูดว่าเมื่อเมานาโลอาระเบิดก็คงจะไม่มีเมฆเถ้าถ่านหรือเศษซากมากมายสิ่งที่อันตรายที่สุดคือลาวาเนื่องจากเมานาโลอาเป็นภูเขาไฟรูปโล่ลาวาของมันจึงเหลวและมีปริมาณมากซึ่งช่วยให้มันไหลได้ไกลและเร็ว ผู้เชี่ยวชาญจากหอสังเกตการภูเขาไฟฮาวายได้ทำแผนที่การไหลลาวาด้วยการใช้แผนที่ช่องเปิดในทางทฤษฎีพวกเขากังวลเรื่องแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในบริเวณเดียวกันนั่นอาจหมายความว่าลาวากำลังเคลื่อนที่อยู่ใต้พื้นผิวแผ่นดินไหว ห้าร้อยถึงหกร้อย ครั้งต่อวันก็มีเหตุผลพอที่ทำให้พวกเขาตื่นตัวในทางกลับกันมันไม่ได้หมายถึงภัยพิบัติหรือการระเบิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอไปประมาณสิบปีก่อนแผ่นดินไหวหลายครั้งที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นใต้เมานาโลอาแต่มันไม่ได้ระเบิดภูเขาไฟครึ่งลูกได้เปลี่ยนไปทางทิศใต้เล็กน้อยเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็อาจมีพื้นที่มากขึ้นเพื่อให้แมกมามีพื้นที่เพียงพอที่จะอยู่ใต้พื้นผิวต่อไป เอาล่ะกลับไปที่การระเบิดครั้งร้ายแรงที่เราเห็นในตอนต้นของคลิปกันนั่นคือสิ่งที่มักเกิดขึ้นเมื่อภูเขาไฟยักษ์ระเบิดภูเขาไฟเหล่านี้คือภูเขาไฟที่มีการระเบิดอย่างน้อยหนึ่งครั้งโดยมีดัชนีการระเบิดของภูเขาไฟเท่ากับแปดซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดที่ถูกบันทึกในดัชนีภูเขาไฟยักษ์มักมีขนาดใหญ่มากโดยไม่มีกรวยภูเขาไฟเลยนั่นเป็นเพราะโดยทั่วไปแล้วภูเขาไฟยักษ์คือซากของช่องแมกมาขนาดมหึมาซึ่งครั้งหนึ่งเคยลุกเป็นไฟและเหลือไว้แต่แอ่งภูเขาไฟและมักถูกพบในจุดที่ร้อนจัดภูเขาไฟยักษ์อาจระเบิดครั้งใหญ่ได้และเมื่อระเบิดมันจะพ่นเถ้าถ่านหินหลอมเหลวและแก๊สร้อนกว่าหนึ่งร้อยลูกบาศก์กิโลเมตรขึ้นฟ้าได้พูดอีกอย่างคือการระเบิดครั้งใหญ่สี่ครั้งก็จะเติมเต็มแกรนด์แคนยอนจนปริ่มได้เลย ภูเขาไฟยักษ์ก่อตัวขึ้นเมื่อแมกมาร้อนแผดเผาปริมาณมหาศาลพยายามหาทางออกจากใต้ดินลึกแมกมาเหล่านี้ขึ้นมาใกล้พื้นผิวแต่ทะลุผ่านเปลือกโลกไม่ได้นั่นเป็นสาเหตุที่แอ่งแมกมาเดือดปุดๆขนาดใหญ่มารวมตัวกันที่ระดับความลึกแค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นความดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากแมกมาพยายามขึ้นสู่พื้นผิวมากขึ้นจนกระทั่งตุ้มการระเบิดครั้งใหญ่การระเบิดครั้งใหญ่ล่าสุดเกิดขึ้นในนิวซีแลนด์เมื่อฉันพูดว่าล่าสุดฉันหมายถึงเมื่อประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ปีก่อนไม่ตอนนั้นฉันยังไม่เกิดหรอกตอนนั้นภูเขาไฟใต้พื้นผิวของทะเลสาบเทาโปพ่นเถ้าถ่านมากกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตรออกมาลองนึกภาพมหาพีระมิดกิซ่า ห้าแสน แห่งพุ่งขึ้นมาพร้อมกันสิการระเบิดครั้งนั้นทรงพลังเหลือเชื่อแบบนั้นเลยแต่ที่น่าตื่นเต้นและน่าสับสนที่สุดเกี่ยวกับการระเบิดก็คือภูเขาไฟเทาโปไม่ได้ระเบิดเหมือนภูเขาไฟลูกอื่นๆ ในตอนแรกทุกอย่างเป็นไปอย่างปกติ แมกมากว่า ห้าร้อยสิบแปด ตารางกิโลเมตรได้ก่อตัวขึ้นใต้พื้นผิว และความดันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่หลังจากที่หินแตกและลาวาส่วนแรกพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น และภูเขาไฟยักษ์ก็หยุดพัก แต่ไม่กี่เดือนต่อมาการระเบิดอันร้ายแรงก็สั่นสะเทือนพื้นดิน ลาวา หิน และเถ้าถ่านมากมายหลายพันตันก็ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แต่ยุคภูเขาไฟยักษ์ยังไม่สิ้นสุด ภูเขาไฟยักษ์สุดโหดในบรรดาทั้งหมดนี้ น่าจะเป็นที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ยักษ์ตัวนี้มีพลังในการระเบิดครั้งมหึมาได้อย่างน้อย สาม ครั้ง และใครจะรู้ว่ามันระเบิดครั้งเล็กๆได้อีกกี่ครั้ง ถ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ระเบิดรุนแรงเท่ากับเมื่อ สองจุดหนึ่ง ล้านปีก่อน มันจะคายสารร้อนสีแดงออกมากว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์กิโลเมตร คุณอาจจะนึกภาพได้ชัดกว่านี้ ถ้าฉันบอกคุณว่าปริมาณนี้เทียบได้กับอาคารรัฐสภาในวอชิงตันดีซี หกสิบห้า ล้านแห่งรวมกัน ว้าว นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าเยลโลสโตนไม่ได้แสดงสัญญาณอันตรายในปัจจุบัน เพื่อให้เกิดการระเบิด แมกมาภายในจะต้องหลอมเหลวอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเยลโลสโตนแคลดีราตัวเลขมีแค่ถึง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่แน่นอนว่าเยลโลสโตนไม่ใช่ภูเขาไฟยักษ์แห่งเดียวในโลกเรา นอกจากนี้ยังมีเทาโปของนิวซีแลนด์ที่คุณเพิ่งได้ยินไป ไอราแคลดีราของญี่ปุ่น ลองแวลลี่ของแคลิฟอร์เนีย โทบาของอินโดนีเซีย สักวันหนึ่งในนี้อาจจะระเบิดครั้งใหญ่ได้ นอกจากนี้ยังมีภูเขาไฟยักษ์อีกหลายลูกที่ยังไม่ได้ทำตัวสมชื่อ เพราะยังไม่เคยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่เลย ตัวอย่างเช่นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ภูเขาไฟกรากะตัวในอินโดนีเซียระเบิด พลังของการระเบิดได้ฉีกกระชากผนังของภูเขาไฟออก น้ำทะเลเย็นพุ่งเข้าสู่ด้านในที่หลอมละลาย ความแตกต่างของอุณหภูมิทำให้ภูเขาไฟระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จนได้ยินไปถึงออสเตรเลียที่ระยะทาง สามพันสองร้อยสิบแปด กิโลเมตร ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นเสียงที่ดังที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ถึงแม้ผลที่ตามมาของเหตุการณ์นี้จะเป็นหายนะของแท้ แต่ก็ยังไม่มีพลังมากพอที่จะเรียกว่าการระเบิดครั้งใหญ่